ผลพลอยได้พี่น้องเอ้ย มาถึงภูเขา มาหากินไอติมอยู่ในโรงแรม มาเห็นผักเสี้ยนบ้านเพิ่น พี่น้องสิเก็บผักเสี้ยนไปดองก่อน นี่ผักเสี้ยนบ้านเพิ่นเป็นแบบนี้พี่น้องค่ะ ใบใหญ่คักเด้อนี่ค่ะ ผักเสี้ยนแซ่บค่ะบ่อดบ่อยากดอกมาอยู่สวิตก็ได้ถ้าบ่ขี้คร้านป๊าดลูกเอ้ยคือมางาใหญ่คักแท้นุชใบนี่ก็เก็บเอาได้เด้นี่อ่อนๆอยู่เด้นี่มันอัวหลายนี่แหมอัวอย่างคักเลยนี่
โชว์สิโชว์โชว์ให้
นี่
พวกหันหันมา
พูดหน่าไหม
มันเป็นจังสี่ค่ะเนี่ย
ใบใหญ่เหรอ
ทำตั้งขึ้นนี่เออ
ดอก
นี่เลิศ คนจะได้เห็นอ่า
เดี๋ยวเด้อผู้ไหนทั้งผู้ไหนอีกนุชทั้งผู้ไหนอีกหลายคักพี่น้องเอ้ยพี่โอ้ยหลายคักนานี่นาผักเสียนออกหลายพี่น้องเดี๋ยวก็มีจังน้อยก็สิมีเห็ดออกจังน้อยก็สิเห็ดออกแล้วบัดที่นี่โอ้ถอนเอาหอนห้าคนเงาอ่าฮะหังดูหัวหลายโอ้นะมีแตนบ่ล่ะ
อืม อันนี้มันเก็บหมองนี้นะข่อยสิเฮ็ดหมองนี้ข่อยข่อยมุดไปบ่ได้มันไกล
อ่ะ
ข่อยได้หมองแล้วเนี่ยคนอื่นเขาเห็นมันจะเป็นผักเสียน
อ่ะ อ่ะ
แต่ว่าข่อยสิบ่ได้หน้าเจ้านะได้แต่ผักเสียนนะมันได้หน้าเจ้าหลายแล้ว
อ่ะโอเคโอ้ยมึงดู
อุ้ยเลิศว่ะ
หลายคักมื้อนี่
เลิศว่ะ
มีแต่นอดยอดใหญ่ๆไอ้ยอดใหญ่คัก
ตาหักแต่ว่าเก็บแม่สุดยอด
หื มาเด้อ <laughs> เสียดายระวังหนามระวังหนาม